ผมอีกแล้วนะซึ่งวันนี้จะมาเล่น Buckshot Roulette ไอ้แม็ก
โอ้ย เอ้ยเกมกระจอกเอ้ย
เงินมาเป็นของกูเว้ย กูต้องเอาเงินไปเติมเกม
สังเวย
มึงเองกดผู้เล่นหลายคนเมื่อน
รู้แล้ว แล้วเข้าเซิร์ฟเลยอ่ะ เข้าเซิร์ฟรวมทำไมวะ
ไม่เป็นไร แบบนี้นั่นดีอยู่แล้ว
เข้า เซิร์ฟนี้ก็จบแล้ว
เป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่ละ มารีบๆโต๊ะนี้เพื่อนโต๊ะนี้
เข้ามาเนี่ย
โต๊ะนี้
เอามึงดิวะ
เห็นเดียว ชอบปิดตอนเล่นสองคนแม่งโคตรกากเลยเพื่อน
เข้าสิกระจอกเหี้ย โอ้ยสัตว์อ้าวกูรักดี ใครเริ่มก่อนวะ
โอ้ย
โอ้
โอกาสสองได้ของสิ
โดนสอง ใครเริ่มก่อน
เองเริ่มก่อนว่ะ ชี้หาละ กูโดนฆ่า
อืม โอ้ยเหี้ย เอาไปล็อกก่อน
โอลี
ล็อกทำไมวะ คือล็อกกูล็อกทำไมวะ
เออ
โคตรโง่
มึงล็อกทำไม
แหม
ลูกเนี้ยมึงต้องเสี่ยง กูรู้แล้วว่าลูกเนี้ยมันคือสีอะไร
ลองผ่าย
กูว่ากูโดนแน่นอนกูตายหาละ มึงฝากบอก ท่านผู้ชมกูด้วยว่ากูตาย เพราะว่ากูมาเล่นเกม เลือดไหลว่ะเพื่อน
เออ โอ้ยเชี่ยโอ้เออ
เอ้า
ชอบ
ยิงตัวเองดิ
กูลองเสี่ยงดูดิ โอ้
มันไม่มีแล้ว
เสียดายเสียดาย ไอ้มันตอนลูกสุดท้ายคือกูอะ เรียบร้อยกูจะมันเอาไปทำไมวะเหลือลูกสุดท้ายอะ ลูกสุดท้ายอะ
แง่
ลูกสุดท้ายไอ้ โอ้ยโป้จ้าวะโป้คือยาวะ
เรื่อยๆ
โป้ชัดเจน กูเล่นแต่ยาเลย
ตาค่ะ
โดนแล้วเออ
ว้าว
กูโดนสามตา
เพื่อน ข้าก็ต้องขอโทษ ถ้ามันเป็น
โอ้ ไม่ทัน
ไอ้เหี้ยถ้ามันเป็นด้านเลยชิบหายนะเพื่อน
เออ ต้อง
กูยิงตัวเองเว้ย
ยิงไปทำไม ไอ้เหี้ยไอ้โง่เอ้ย ไอ้โง่เอ้ย
สามตาเพื่อนสามตา กูแต่ว่ากูรู้เหล็กเพื่อนกูหน่อย
กินให้แม่งกระสุนจริงเนี่ย ยิงดิ ต่อไปกระสุนปลอมหนูคะแนนมันกดยิงดิ
กูยิงกูก็ได้วะ
ต่อไปกระสุนปลอมอ่ะ ต่อไปสกุลปลอมอ่ะสกุลปลอมอ่ะสกุลปลอม กูแกะนี่
เฮ้ยกูไม่เกี่ยวไอ้สัตว์กูกดผิดอ่ะจะกดยิงคุณจะเป็นจะกดยิงอย่างอื่นจะเป็นยิงคุณเนี่ย
เนี่ยจะขอมันยาอ่อนน่าแต่ยาเนี่ย โอ้โห
อุ้ยเชี่ยวโอกาสสิ
50%
กูใช่ไหมนะกูขอกินยาก่อนแป๊บนึง
ยาอร่อยเลยอ่ะ
ขอด่วนแป๊บนึง
ดูยากูก่อนดูมอนคนที่มันได้คิดอ่ะ
ว่า
ไอ้มอนมึงคิดดีๆนะดูยากูก่อน
กูก็ล็อกมึงไม่ได้ใช้เลยไงเพื่อน กูยิงตัวเองเลย
เอ้ย กูก็ชิบหาย
ปัง
เอา เราจะใช้ตอนไหน
กูรู้สึกว่า มันต้องเป็นคนที่ใช่แหละ
โอ้กูโดนแล้วยิงกูซะ
มันใช่หรือเปล่าไม่รู้อุ้ยเหี้ยแตกจริง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ ใครได้ปะ
มึงอะ
รออะไรอ่ะ
โอ้โหแดกเลยเหรอ
รออะไรอ่ะ
มึงสงสารกูสงสารคนไม่มีแอปเปิลด้วยสัส
กูสงสาร
โอ้โห
กูไม่สนละ
มึงเลือกเลยเหรอเพื่อน ถ้ามันพลาดขึ้นมามันจะมีอีกครั้งแล้วนะ กูตาย
เออ
เอ้า
ว่ามึงไม่ตายโอ้ ไม่เป็นไร
มึ
ไปยิงอีกรอบ
งโดนกระสุนเลยดิเชื่อกูดิ ลูกปลอม
แล้วอีกรอบ
อีกรอบเดียว
โอ้
กูบอกแล้วลูกปลอม
ว่าล็อกกูด้วย
วีดิส ลูก้าวีดิส
ไม่
ลูก้าวีดิส
เออ ทำไมกูโดนเกลือสองรอบวะเนี่ย
จังหวะเนี้ย ไอ้แม็กกูต้องเสี่ยงว่ะเพื่อน
มาเป็นเสียง
ถ้ามันใช่ก็จะใช่เลย แต่ถ้ามันผิด คือกูจะ
ชิบหายแล้วกู เอา สองรอบแล้วไอ้เนี่ย
เลือดมึงซิปมากนะเพื่อน
อ่า
มึงเชื่อกูดิลูกปลอม
อะไรกูลองยิงดู
โอ้เอาเลยอ่ะ ปังตาย
กูจะไม่สนใจยิงใครสักคน
ตาย
ว่าถ้าปลอมอีกกูว่าไม่ใช่ละ
อันนี้ลูกปลอม
กูว่าปลอมอีกไม่ใช่ละ
ตายแน่นอนเอื้อ เอื้อระเหินลอยไทยเกินไปแล้วกู
สมองเหลวไอ้เหี้ยสมองเหลว
มาแล้ว
พูดอะไรวะ
ไม่
โอเค อะไรกัน
ขอเลื่อยบ้างดิ
ยังไม่มียา
กูไม่มีเลื่อย
มียาให้กูเลย
โอเค
ไม่มียาให้กูสักอันเลยกันเลย
เพื่อนเราต้องวัดกันแล้วว่ะ คือพวกเราสองคนไม่มีอะไรเลยเว้ย พวกเราสองคนไม่มีมีด
ว่าแล้วไอ้ยา
ซึ่ง แต่กูมีหนึ่งอันเพื่อน
เออเชี่ยค่ะ
เชียกูดู
ไม่จะรักกูอีกกูเลย
เชีย
สุดปลอมเปล่า
ใช่แล้ว
ว่าละไม่ใช่ละ ของจริง
ทำไมมึงชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยกับเพื่อน See you again บ๊ายบาย
เอา อย่างเลยอะ
มีมีดกูมีมีดอันนึงก็คง ว่าทีนี้มันน่าจะมึงละ กูไม่คิดอะไรละ
ไม่บอก
คน
กูมีอะไรวะ
ว่ากูโดนละ มึงหาแล้วมึงก็ยิงกูจนตาย
กูไม่มีของดีเลยเดี๋ยวเอ้ย
ไม่ใช่มึงก็แค่สลักออกแค่นั้นเอง
โอเค เอาเรียกเลย
มันหยิบกูมาอย่างนี้กูรู้ ปังตาย มึงจะให้กูเลือดเท่ามึงทำไมวะ
กูลองชักกระสุน
นี้ลูกปลอมแน่นอน
เสียเวลา เสียงตัวเอง เสียงเวลา
ลูกตาวีดิบ
เสียงชีวิต เสียงชีวิต
ลูกแดงไอ้เหี้ย
ไม่กี่ลูกหรือวะ
อีกลูกหนึ่ง ว่าฟ้า แต่ถ้ามันเป็นแดงมึงก็ตายอะเพื่อน
รอบสดมาด้วย
มึงต้องวัดใจละใครจะตาย
วัดใจก่อน หมดแล้วบ้างไงกระสุนอะ ยา
ขอเลื่อยก็ได้นะ
ยาเรื่อยมา
เลื่อยอาค่ะ
โอ้โห กูตาย โอเคบ๊ายบาย
โอ้ กูว่ากูต้องใช้จิตวิทยาสายดาร์กละ
จบ โอ้ว่าอะไร
กูสลัดออกคนละชิ้น
ยาว เลย
มันคือจิตวิทยา
ไม่ใช่โอ้โหล็อกวิก
มันกูคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่
โอเคครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
แต่เพื่อความแน่ใจ กูขอข้ามก่อน
บ๊ายบายครับ ดวงดีไว้สัตว์
เป็นไงล่ะครับ กูไม่เสียตังค์เว้ย
ยากับเอ้ยตัง
อีกตาหนึ่งเพื่อน
โอ้ย
ทำไมมึงแพ้อีกแล้ววะไง เป็นไงล่ะกูบอกเลย เห็นไหมโลกเปลี่ยนชีวิต
ดำเนินการต่อจ้ะ
แม็กกูมีวิธี
ถ้าอยากมาขวดจะไม่ชนะเว้ย
หนึ่งที่กูรู้เลยว่าอันไหนมึงต้องกินไหนต้องกดกูมีวิธี
เฮ้ยมึงรีบๆดังๆนี่เดี๋ยวกูขโมยไม่เลยกูขโมยข้างบ้านกูไม่เลย
โอเคมาเพื่อนเล่นต่อเล่นต่อ เห็นไหมครับ
ไม่ดีครับ
ครับผมปรับแล้ว
ยาไม่มีเลยเหรอวะยา
อย่า เรื่อย
เนี่ย
ปรับ
เพลงมีครบเลยมันยาใคร
โอ้โห
สาบ สด
กูรู้ละ
สด สด
ไอ้จะกดวะมึงอีกแล้วเหรอ
ใครควรไม่จะล็อกก่อนไหม ล็อกก่อนจะดูก่อน
มึงดูก่อน
ล็อกก่อนก็ได้ กูมีสองอันกูพลาดได้จ้ะ
กูตาย
น้อง
น่าสนใจ
น่าสนใจจริงๆนะ ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่ยิงตัวเองกูว่าไม่ใช่ละ
คือ กูดูซาเวียแล้วเว้ย ซาเวีย
แต่ว่ามึงมียาไอ้ไม่ใช่ เหลือแค่เดียวละ
เมื่อไหร่กูจะได้เล่นไหมไอ้สัส
กูต้องวัดละ ต้องวัดกับหัวใจของฉัน ต้องวัดกับตัวเอง
มึงยิงกูเลยเพื่อนกูตายแล้ว ปัง ซาเวียจัด ถึงเวลาของกูแล้วสินะ
รอบมันมีกี่อันวะ จริงๆมีกี่อันนะไม่รู้กูอะ จะรู้ว่ากระสุนจริงกี่อันนะ ใช่ไหมเด็กเลย ยิงเลยดิรออะไรอ่ะ
กูไม่รู้ดิ
อ้อม
จิตวิทยาก่อน
โอ้ย
เฮ้ย กูว่ากูต้องเสี่ยงว่ะ
เสี่ยงกับจิตใจของฉันนะจ๊ะ
เฮ้ย
จริงมา
เก็บของก่อน
เจ็บอีก ดูล็อกด้วยโอ้ได้ยัง
เรื่อง
โอ้ได้
อ้าวไม่ได้
สอง
เก็บขอกุญแจ
เลือก
อุ้ย
ได้ยาดิ
กูไม่ได้กุญแจว่ะ
เนี่ยมันของดีว่ะ โอ้ซีสุดอีกแล้ว ซีสุด
กูรู้แล้ว
ไม่ได้นะ
มึงตัดเลยเพื่อนมึงไม่ต้องยิงก็ได้
ต้องเตะ ต้องรู้ดิว่า
ฮะ
ไม่ดูไม่รู้อ่ะ
ตัดก่อนเลยเพื่อน กูตัดแล้วก็แทงไปเลยเพื่อนกูตึ้งเลย
ไม่ดูไม่รู้ว่า มันกูไม่มีที่ล็อกว่ะยิ่งเสียดายจังอะ
ปัง ซาเวียจัด
ไม่ได้มันไม่มีกุญแจ
กูขอดุนสุดก่อนไปทำแล้ว
ถ้ามีกุญแจกูบอกเลยกู
มึงตายใช่ไหม กูมีกุญแจ
โอ้รู้เลยว่ากูตาย บายบาย
เออวันนี้
มา
กูยินดีที่ได้อยู่กับมึง
ปุ๊บ
ซาเวีย
มียาอยู่มียาอยู่ หมดยังวะ
มึงด้นสดเลยเพื่อน มึงด้นเลยเพื่อนมึงยิงเลยกู
สั้นปัง
มึงยิงเลย
พูดเยอะ
เอ้ย
จะบอกสั้นสั้น
ทีนี้กูรู้สึกว่าเลือดกูริบหรี่ละ
โอเค ขอดีๆ อ่ะยังไม่หมดอีกเหรอวะไอ้เหี้ยกูไม่นี่หมด สุดปลอมเปล่า สุดจริงกว่า มาเอากระสุนปลอมรู้อยู่
ปัง ตูม
เอ๊ะ มีเวลาแล้วหนึ่ง
แล้วก็
มาไปลูกยิงเลยทีนี้
อา เวียปัง
ต่อไปก็ไม่รู้เริ่ม
หยิบของก่อนเถอะ
อะนี่อีกเหรอวะ
ไม่หยิบของเลยสัตว์
ของเหี้ยอะไรไม่มีสักอันเลย
บ้า
ผมของไอ้เหี้ยมาตรง
คิดว่า เบิ้ลมา กูขอแค่มีดอะ
โอ้ยอะ มันอยู่นี้
มึงกูขอซาเวียมันนะเพื่อนกูแค้นมึงมานานแล้ว
กูรักกูเลย พ่อรู้พ่อรถเดี๋ยวก่อน
มันน่าสนใจ
เพื่อน น่าถึง เออของรับติดเอาว่า
คือพอดีกูอยากฆ่ามึงมานานแล้วเพื่อน กูซาเวียแม่งซาเวีย
เดี๋ยวไป เออ ตายแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้มันตีถูกอ่ะ
เมื่อกี้ลูกสองมันไม่มีทางติดต่อกับเราแน่นอน กูใช้จิตวิทยา
ฮันเน่หวานเจี๊ยบ เอา มึงสองรอบไปแล้ว
มันไม่เหลือลูกจริงมันไม่เหลือลูกจริงเลยนะ
เออ ไม่มียาให้กูสักอัน
มึงยิงตัวเองรัวๆไอ้แม็กมันไม่เหลือลูกจริงแล้วเพื่อน
ยา
มึงยังใช้เนาะ
ใช่มือใช้ เลย
ดมดมกัน เอ๊ะ
เยี่ยมยอด
ดมดม ให้หมดเลยให้หมด
เยี่ยมยอด
ลูกมึงอะ
ยา โอ้ยยา
นี่ น้ำมันลม
เรือดับจิตใจมันเรือดับจิตใจมัน
กูจะเชื่อมจิตมึงไงแม็กโอ้โห
ไอ้อะไรเนี่ย
โคตรเชื่อมจิต
เจออะไรเนี่ย เจออะไรเนี่ย
มึงฆ่ากูเหรอเพื่อน เออ
เจออะไรเนี่ย ไม่ใช่ลูกจริงนะกูไม่ใช่ละ
กูว่ากูจะซาเวียแน่นอน
ไอ้เหี้ย ไม่เอาลูกจริงออก
เออละเหอะร้อยใจ กูว่าแล้วว่าลูกจริงมันจะเป็นลูกแรกตลอด
โอ้ ย
แล้วเมื่อไหร่จะถึงตากูไอ้สัตว์จะได้เล่นสักทีเนี่ย มึงตัดปอนแล้วยิงกูเลยดิเพื่อนมึงตัดเลยยิงกูเลย
ลอง ไม่ลองไม่รู้แล้วลูกกูต้องตาย
มัน กูว่าถูกแน่นอน
ไอ้มันไม่ที่ตัด
กูดูจากจิตวิทยา
ไอ้มันไม่ที่ตัดที่กูอะ
ปัง
จิตวิทยาคือของฉันเอง มันกูขอฆ่าตัวตายแล้ววะ
ปัง
มันกูขอฆ่าตัวตายได้ไหม ไอ้มันกูขอสังเวยตัวเองมัน
ไม่วะ โอ้ย จิตวิทยาเหรอ
สังเวยตัวเองไงล่ะ
มึงจิตวิทยา ใช่ไหม
สังเวยตัวเองเพื่อชีวิต
นี่มัน จิตวิทยา
ต้อง
เฮ้ย มึงยิงกูเลยไอ้สัตว์
แต่มันก็จะเอาได้
เออมึงยิงกูเลย ปังซาเวีย
เออ กูเหลืออีกกี่รอบแล้วมัน
มันเหลือหนึ่งลูกจริงหนึ่งลูกจริง หนึ่งลูกลูกปลอม เสี่ยงมึงต้องเสี่ยงละ
มันหมายถึงว่ากุญแจกูอะถ้ากูยิงมันจะปลดเปล่า
ยิงกูไม่โกรธเพื่อนมันคือเกม
มันจะปลดหรือเปล่าผมอยาก
มันจะหมด
แจ
แล้วเราจะไม่แพ้เราจะแบบได้ล้มดมดมของกันอีกทีนึงแล้วเราก็จะมาวัดกันเลย
ไปมันกูจะว่าเอง
เชี่ย
ไปอบ
เฮ้ย มึงนี่มันจิตวิทยาสาย dark ปังตาย
กูอยากไปต่อ อยากไปต่อจริง
ยิงกูเลย
แล้วก็สนใจอีกลูก
หนึ่งลูกไอสัตว์เหลือหนึ่งลูกแล้ว
ถ้ากูอันนี้ถ้ากูยิงมึงก็จะปลดแล้วกูก็จะตาย
ไม่ กูยิงปุ๊บใช่ไหมมึงยิงกูแล้วก็จะไปต่อรอบใหม่กันมึงยิงกูเลยเพื่อน
ถ้ารอบใหม่กูจะตายเหมือนเดิม
เฮ้ยไม่ตาย
กูต้องวัดใจ
มึงก็ตายแล้วอย่าเพิ่ง
กูไม่อยากให้กูตายแต่กูก็ต้องตายมัน
อย่าตายเพื่อน จะไปไหนอะ
ยังไงเนี่ย ถ้ารอบต่อไปมา
กดได้ไปเลย ยิงกูเลย
ไอ้มันก็จะฆ่ากูได้
เพื่อนยิงยิงเลย
อืม
ทำไม
รอบต่อไปมา
โอ้
เล่นบอลด้วยลูก
เอ็มยังทำไมเองจิตวิทยาวะเพื่อน
ตัดสินใจ กูตัดสินใจ
ทำไมไม่สมัครเล่นจังจริงๆอ่ะลูกไม่ใช่แบบยิง
แล้วที่ ยา
เขาไม่ให้เล่นเหรอ
เนี่ยกูได้ยา
ลูก
แต่มันก็ยังเหมือนเดิมด้วยว่ะ
อย่าท้อแท้สิครับ
ไอ้เหี้ยกูได้ของจริงเลย
โอ้โห พื่อนเอ็งคิดผิดแล้วที่เอ็งทำอย่างนั้นน่ะ มึงกินยาก่อนก็ได้ เอ็งไม่คิดเลยอ่ะเอ็งยิงเลยเพื่อนปังซาเวีย ลูกนี้แม็ก เฮ้ย มึงซาเวียได้ไงวะ มึงยิงกูเลยเพื่อน อุ้ย
ถ้าไปรอบต่อไปกูจะตาย
มึงไม่ตายหรอกเพื่อน
เออพร้อม ถ้าเขียนจะ
ลูกของมึงก็พร้อมละ
นอก
ซาเวียก่อน ยิงกู
มัน
ยังไง
บาก
บ้า
กูอยากจะสละเพื่อชีวิต เสือสละเพื่อจิตใจ
กูยังไม่ได้เล่นเลย
รอบต่อไป จิตวิทยา
กูขอเล่นบ้างเพื่อนกูยังไม่ได้เล่นเลย
หมายเลข โอ้
อันนั้นกูขอเล่นบ้างได้ไหมฮะกูขอร้อง เออ
เอ็มมอนก็ชนะ กูต้องต่อเวลา
กูวินอีกแล้ว
ไอ้มอนมันล็อก
กูจะไม่อะไรทั้งสิ้น กูจะยิงเพียวๆ
ตายซะ
บักอะ ตัวบิดเลยสิ
ยังไงมันก็ฆ่ากูได้มีมันมีของครบอ่ะ
กูบอกแล้ว มันไม่ได้อยู่ที่แข็งแกร่งหรือการกามันอยู่ที่ จิตวิทยาสาย dark
การตัดสินใจนั้น ที่กูคิดมันผิดไหม
ไอ้นี่มันเกมจิตวิทยาชัดๆข้าบอกแล้ว นี่มันเกมจิตวิทยาสาย dark เดี๋ยวกันบ๊ายบายการอย่าลืมเต้นในยามมันครับ